ของโบราณ นี่ คนตี้ คนบัก คนรุ่น คนเฒ่ารุ่นก่อนนี่เปิ้นเอาหื้อป้อมา นี่เปิ้นฮ้องว่าเสียมตุน นี่บ่ฮู้นี่ เพราะว่าคนเฒ่ารุ่นก่อนรุ่นป้ออุ๊ยได้ลุกจากถ้ำกิ่วกอกมา แต่คนรุ่นหลังๆ นี่บ่มีใผเข้าไปกำเตื้อ มันจะเป๋น แต่จะบ่ฮู้ นี่จะมีตึงแร่เหล็กแร่จะบ่ฮู้นี่ เปิ้นได้ลุกถ้ำกิ่วกอกมา บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้ นี่ผมเก็บไว้เมินแล้ว ตั้งแต่ผมฮู้จ๋ำความได้ ผมก็ตึงหันแล้วอยู่บ้านนี่ พอใหญ่ขึ้นมาก็ถามป้อ ป้อว่าคนเฒ่าเปิ้นเอาหื้อ เปิ้นลุกถ้ำกิ่วกอกมา ฮ้องคนเฒ่าเปิ้นฮ้องเสียมตุนนี่ นี่ผมว่าเสียมมันเป๋นเสี้ยงมือหากิ๋นคนมนุษย์ยกกิ๋นมนุษย์ถ้ำหมดแล้ว เพราะมันได้จากถ้ำกิ่วกอกมา เพราะว่าคนบ่าเก่าเปิ้นอู้หื้อฟังว่า คนถ้าจะมารบหลายหลายรุ่น รบสงครามโดย แล้วก็เปิ้นเข้าไปในถ้ำนั่น เปิ้นไปปะใส่อันนี้กับเสี้ยงมือ หม้อสะปะสะเปดอยู่ในถ้ำหั้นน่ะ ผมก็บ่กล้าเข้าไป ผมไปหันใส่ปากตางเข้า ปากถ้ำตี้ฮูเปิ้นเข้าละ รบดีขนาดนั้นน่ะ เปิ้นถึงว่าเปิ้นเอาไว้รบสงคราม รุ่นมารุ่นนี่แหม หลาย ใช่ๆ หลายรุ่นพอนี่นะ อันเปิ้นบ่ได้มาเห็นได้ เนี่ย